ครับผมเพื่อนๆก็สวัสดีนะครับใครเข้ามาแล้วฝากเพื่อนๆนะกดไลค์กดติดตามนะครับช่อง ไอ้อุ้ยเมืองกาญจน์ด้วยนะครับก็วันนี้มาเป็นรายการไม่แท้นะจ๊ะนะก็มาร่วมกันศึกษากันนะครับว่าดูอย่างไรได้บ้างนะ สำหรับเหรียญนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อสุดนะครับวัดกาหลงเหรียญนี้เป็นเหรียญหยดน้ำปีสองสองนะทันหลวงพ่อสุดนะสำหรับเหรียญแท้ๆนะครับถ้าเหรียญไม่แท้ยังไงก็ไม่ทันแน่ๆนะแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการที่เราจะพิจารณาอย่างไรว่าเป็นพระเก๊นั้นเดี๋ยวเรามาร่วมกันศึกษาแล้วกันเพื่อนๆคิดว่าตรงไหนเหมาะสมตรงไหน เห็นชอบด้วยก็นำไปประยุกต์ใช้กันนะครับตรงไหน เห็นต่างก็ร่วมคอมเมนต์กันแล้วกันนะ โอเคครับเบื้องต้นเนี่ยธรรมชาติก็ถือว่าได้ระดับหนึ่งแต่ก็ไม่เหมือนของแท้นะ แต่ว่าก็พอทำดีละสำหรับการรมดันนะแบบนี้นะครับ พอได้พอได้นะแต่ว่าเรื่องรายละเอียดการต่อโครงต่อโค้งอะไรพวกนี้อาจจะไม่ถึงนะครับแล้วก็ความลึกคมชัดยังไม่ได้เท่าไหร่นะครับแต่ว่าถ้าดูภาพรวมแล้วก็ถือว่าเก๊ดีระดับหนึ่งนะอ่าถ้าไม่เคยเห็นของแท้ก็อาจจะโดนได้ถ้าแบบซื้อตามชื่อหลวงพ่อเคยได้ยินหลวงพ่อสุดวัดกาหลงดังอะไรอย่างเงี้ยนะอ่าแล้วยังไม่เคยเห็นเราเช่าเนี่ยอาจจะโดนได้แต่ว่าถ้าเคยเห็นเนี่ย โอกาสโดนค่อนข้างยากนะเพราะว่าพระแท้คมลึกชัดมากแล้วมีโค้ดให้ดูด้วยนะครับ อ่าแบบนี้เราก็ดูโค้ดก้อนเลยนะ ว่าสไตล์โค้ดเป็นอย่างไรนะครับเห็นไหม ถ้าโค้ดลักษณะแบบนี้ ความคมน้อยแบบนี้นะครับก็ ก็เราก็เพิ่งระลึกไว้ว่าอาจจะเก๊ละแบบนี้แต่ว่าเบื้องต้นเวลาเราดูพวกตัวหนังสือกับพวกเสือที่อยู่ด้านล่างอะไรอย่างเงี้ยนะเพื่อนๆจะเห็นนะครับว่าเสือเนี่ยไม่คมเลยนะเห็นไหม คือส่วนต่างๆเนี่ยคือที่จะเป็นองค์ประกอบความคมตัวหนังสือก็ดีนะครับรอยริ้วอะไรพวกนี้จีวงจีวรทักของหลวงพ่อนะเห็นไหม อ่ะไม่คม คือไม่คมถ้าของแท้แต่ว่าก็จีวรก็คมพอสมควรนะแต่ว่าตัวหนังสือเนี่ยเราจะเห็นเลยว่าไม่คมนะครับแล้วก็ดวงตาอะไรพวกนี้ คือดวงตาเนี่ยถ้าเป็นพระที่ค่อนข้างที่จะมีราคาแล้วก็มีเก๊หลายฝีมือก็อย่าดูมากนะครับเพราะว่าเขาก็พยายามเก๊ดวงตานั่นแหละแต่เราก็ดูองค์ประกอบอย่างอื่นเช่นกระหนกด้านข้างอะไรพวกนี้อ่าเส้นขอบของเหรียญนะดวงตาเนี่ยอย่าเน้นถ้าผมแนะนำอย่าดูนะครับเพราะว่าเป็นจุดที่เขาพยายามจะเก๊ให้คมนะพยายามแต่งให้คมนะครับแต่ที่จะดูดูอะไรดูขอบขอบอ่าเห็นไหมขอบขอบเห็นไหมครับรอยกระหนกต่างๆตัวหนังสือเนี่ยไม่คมเลยเบลอไปนะแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับอ่าขอบขอบล้มๆอ่าอ่าเห็นไหม แฉะแฉะอย่างเงี้ยอ่าเป็นคลื่นๆอย่างเงี้ยนะอ่าโอกาสเก๋มีสูงเลยคือตัวหนังสือเนี่ยดูรู้แยกออกแต่ว่าถ้าเพื่อนๆเพิ่งจะเริ่มมาศึกษาเนี่ย อาจจะแยกยากหน่อยแต่ว่าก็เพื่อนๆลองคลิปของผมแล้วลองดูเปรียบเทียบแล้วกันว่าระหว่างพระแท้กับพระเก๊เนี่ยรายการไม่แท้นะจ๊ะเนี่ยค่อนข้างมีหลายองค์แล้วลองนำเปรียบเทียบกันดู แต่ขอบตัดเนี่ยถ้าเราไม่ได้เช่ามาหลายองค์แล้วเนี่ยค่อนข้างจำลำบากและยากนะ ถ้าเรียนเพื่อนๆตามตรงผมก็ไม่ได้ใช้ครอบตัดในการดูทุกองค์นะครับก็ดูเป็นบางองค์เช่นอะไรเช่นหลวงพ่อนาถอย่างเงี้ยผมเช่าบ่อยนะก็ถ้าจำครอบตัดได้ก็จะเป็นการดีแต่ว่าถ้าเป็นพระ ที่เช่าไม่บ่อยแล้วนั้นจำไม่ได้นะต้องเรียนเพื่อนๆตามตรงนอกจากว่าเราจะมีเทียบนะครับด้านหลังทำค่อนข้างดีนะถ้าดูอย่างนี้ก็ ทำผิวค่อนข้างได้เลยแต่ว่านั่นแหละเพื่อนๆความลึกคมชัดยังไม่ได้เพราะว่าเป็นพระเกนะครับเห็นไหมตัวยันอะไรต่างๆเนี่ยขึ้นไม่ดีขึ้นไม่เป็นตัวเลยนะครับเห็นไหม นี่ครับเพื่อนๆแต่เขาก็พยายามทำให้แห้งดีแล้วเหมือนกันนะอ่าอันนี้ก็ต้องชื่นชมเลยว่าทำค่อนข้างดีเลยสำหรับผิวแบบลมดำแบบเนี้ยอ่าทำได้ดีพอควรอ่าแต่ว่าก็ยังไม่เหมือนนะอ่านี่นะครับเห็นไหมพยายามทำกระไล่ลุนๆลอนๆด้วยนี่ ก็เพื่อนๆระวังด้วยการเช่าหาแต่ละครั้งก็ควรเห็นของแท้ก่อนก็เป็นการดีที่สุดนะถ้าจะแนะนำนะครับ อ่าก็ถ้าเพื่อนๆมีก็ลองหยิบมาเปรียบเทียบแล้วกันมีของแท้ก็ลองมาเปรียบเทียบกับของเก๊ของผมนี่แหละว่าอ่าเพื่อนๆอ่าเห็นความแตกต่างอย่างไรร่วมคอมเมนต์ศึกษากันนะครับแต่เบื้องต้นแบบนี้หลังเนี่ยไม่คมเลยนะถ้าเปรียบเทียบกับของแท้แล้วเนี่ย แบบนี้ถือว่าอ่ายังห่างเหมือนกันเนี่ยเพราะว่ายันเนี่ยไม่ค่อยขึ้นนะครับ แบบนี้แต่ผิวเนี่ยทำได้นะต้องยอมรับเลยว่าทำดีจริงนะครับแบบนี้ อ่าค่อนข้าง เหมือนนะอ่ะ ก็น่าจะไว้ประมาณนี้นะครับสำหรับเหรียญหลวงพ่อสุดวัดกาหลงหยดน้ำปีสองสองนะถ้าเพื่อนๆชื่นชอบฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับวันนี้ประมาณนี้ครับอ่าต้องขอตัวลาไปก่อนนะเพื่อนๆเจอกันคลิปหน้านะครับก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะเป็นประโยชน์แก่เพื่อนๆนะครับวันนี้สวัสดีครับ